สวัสดีพี่น้องจ๋าทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ โอ้มื้อนี้ทีมงานของเฮาเพียบพร้อมหมดเลยครับ ทุกแผนก แสงสีเสียงเวทีจัดเต็มอาญะนะครับ สวัสดีเตง
สวัสดีครับเต
สวัสดีครับเตง เอาเขาคือว่าเขาคือสาวาศิวดลอยู่หน้าเวทีปฐมพุ่น
เมื่อใด จักหน่อยก่อนเอา
แล้วก็สิแซวเราสุดแลนมาตายยังสิว่านี่ละ
ญาติอยู่ดอก
โอ้ยมีแต่แนวงามๆอยากถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่แต่ว่าถ่ายบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งแสงสีเสียงงามๆนะครับ วันนี้ซ้อมใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงอืม สาวน้อยเพชรบ้านแพง บอกได้เลยว่าปีนี้เวทีแสงสีเสียง ถ้าผู้ใดเบิ่งแล้วคือสิบ่อยากเบิ่งคณะอื่นอีกคือยังข่อยคิดนี่ล่ะพี่น้อง ข่อยคิดจังซั่นอีหลีปีนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงถ้าใครมาดูแล้ว สิบ่อยากเบิ่งคณะอื่นเลยแหมมันสิเป็นอารมณ์ประมาณนี้ล่ะคือแบบว่า สิบอกว่าจังได๋เนี่ยวันที่ยี่สิบสี่นี่พี่น้องเฮามาเบิ่งโลดพี่น้องเฮาเตรียมโตมาเบิ่ง มาดูให้เห็นกับตาว่าเป็นจังไดเวทีแสงสีเสียงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นหยังเพราะนั้นคือจังเว้าจังซั่น ว่าเบิ่งคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วสิบ่อยากเบิ่งคณะอื่นอีก อุ้ย คันเว้ามาจังซี่แล้วใจมันขึ้นอยากให้เปิดวงมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เร็วๆเด้อ เพราะว่ามีการเลื่อนเนาะจากวันที่ยี่สิบเอ็ดมื้อนี้วันที่สิบเก้าเนาะที่ถ่ายคลิปนี่วันที่สิบเก้าแล้วก็ มันพายุเข้านะแจ้งเตือนจากกรมอุตุ กรมอุตุจริงๆเลยเด้พี่น้องกรมอุตุเพิ่นแจ้งมาก็มี พายุเข้าภาคอีสานวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสอง สามมื้อเต็มๆน่ะ สามมื้อเต็มๆที่พายุจะจะเข้าก็เลยจำเป็นต้องเลื่อน วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเฮาคือกันวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ที่จริงมีคิวแสดงอยู่ บึงกาฬเนี่ยอยู่อำเภอโซ่พิสัยบึงกาฬก็ต้องเลื่อนคือกันเจ้าภาพโทรมาเลื่อนเรียบร้อยแล้วนะครับเลื่อนไปก่อน ยังไม่รู้ว่าจะลงวันไหนได้แต่ว่าให้เลื่อนไปก่อนวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่แสดงบ่ได้แท้เพราะว่ามันเป็นพายุเนาะ บ่แม่นฝนลมฝนธรรมดามันเป็นพายุเนาะท่านมหาแม่นบ่เพิ่นก็ได้เลื่อนแม่นบ่ วันที่ยี่สิบเอ็ดเด้อครับ
แม่นครับด้วย ด้วยสภาพอากาศที่อาจจะบ่เป็นใจนะครับเพราะว่า
อืม แม่น
ถึงจะเป็นสาวน้อยปลอดฝนแต่กรมอุตุ
ครับ อืม
ประกาศมาแล้วว่า
ครับ
ถล่มภาคอีสาน
สาวน้อยเพชรบ้านเพชรบ้านแพงก็บ่ได้สาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาสิไปบึงกาฬก็ไปบ่ได้
แน่นอน ไม่ได้ทั้งสองครับ
แม่นเพราะว่าตอนนี้ริมแม่น้ำโขงบึงกาฬหนองคายนี่แดงจึ่งครึ่งหมดแล้ว
แม่นครับเป็นพื้นที่เสี่ยง
อืม
เสี่ยงต่อการฝนจะตก
เอางานแข่งเรือหยังเพิ่นก็มาแข่งยามนี้เหรอ
จักผมก็บ่ฮู้แต่ว่าน้ำฝนหยังนี่มันก็สิตกเป็นแห้งๆเด้
คันฝนตกมันสิมันคือสิแห้งเอา
มันตกเป็นแห้งๆเอาบ่เชื่อถามพี่สอดิพี่สอกำลังยางมานี่
ตกเป็นแห้งๆบ่
เพิ่นเฮ็ดงานในราชการเพิ่นสิฮู้ดีว่าฝนตกยังไง
อืม บ่ ฝนตกเป็นจังไดพี่สอ
พี่สอคำพูดที่เขาพูดเลยผมก็พูดตามกรมอุตุเขาพูดว่า
อืม
ถ้าฝนมันมาแรงแบบหนักๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตกทั่วประเทศไทย
อืม
ครับ
เขาก็เลยจะพูดว่าฝนตกเป็นแห่งๆ
ครับ
เออแห้งๆนั่นล่ะ มันบ่เปียกก็แห้งๆ
เอา
แล้วก็ฝนตกมันก็เปียก
นั่นล่ะ
ฝนตกมันก็ต้องเปียก
ตัวเนาะ
เอามันก็เป็น โอ้ยให้แปลศัพท์จากทางราชการกับภาษาภาษากายกับ
ภาษาอีสาน
อ่า
อ่า
บ้านเฮา
ภาษากาย
ฝนตกเป็นแห้งๆ
อ่า ภาษาศัพท์ทางราชการเป็นแห่งๆคือเป็นที่ที่เป็นหมองเป็นบอนภาษา
อ๋
อ๋อ
บ้านเฮาเออ
อ
แต่ว่า
เป็นหมองเป็นบางช่วงบ่ตกเบิด
แต่ว่าบ้านเรา
อืม
บ้านเฮาแห้งๆนี่คือแห้งก็คือบ่บ่เปียก
เป็นแห่งแห่ง เอา
เออ
เอาโอเคครับ
<laughs> นั่นล่ะฝนตกเป็นแห้งๆมันก็เลยได้เลื่อนมาเป็นวันที่ยี่สิบสี่เนาะพี่น้องเฮานะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราเปิดทำการแสดงเป็นอย่างเป็นทางการเนี่ยคือวันที่ยี่สิบสี่เด้อเลื่อนจากวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ที่สิไปบึงกาฬก็ได้เลื่อนคือกันนะครับเลื่อนจากวันที่ยี่สิบเอ็ดยังไม่มีกำหนดนะครับเดี๋ยวสิมี กำหนดย่ำใดก็ สิบอก พี่น้องเฮาอีกเทื่อนึงอีกครั้งนึง แต่ว่ามื้อนี้สิพามาเบิ่งแสงสีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดี๋ยวเพิ่นสิสาดมาทางนี้ล่ะ อืมเดี๋ยวเพิ่นสิสาดมาทางนี้ บ่ฮู้ว่าสิเห็นบ่ พุ่นล่ะเห็นแต่ลำไรลำไรอยู่ทางโดมพุ่นแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เปิดแสงมา บอกได้เลยว่าถ้าผู้ใดเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้แล้วสิบ่อยากเบิ่งคณะอื่น <laughs> อันนี้บ่ได้อวยเด้พี่น้องอีหลีพูดจริงๆที่จริงบ่อยากใส่คำนี้ดอกคณะอื่นเขาเจ้าก็สิว่าเพิ่นคักคือกันแต่ว่าคันสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เปิดโฉมมื้อใดนะ รับรองว่าพี่น้องเฮานี่ติดอกติดใจแน่นอนด้วยระบบแสงสีเสียงด้วย ฉากเวทีอหย่างต่างๆ นะ โอ้พุ่นน่ะเห็นไฟส่องฟ้าอยู่ทางเมืองขอนแก่นน่าสิเป็น ของวงปฐมเนาะพี่น้องอยู่เทิงขี่ฟ้าอยู่ไกลๆพุ่น วันนี้ปฐมบันเทิงศิลป์นะครับเปิดม่านทำฤดูกาลเปิดทำการแสดง อยู่เกาะกลางบ้านผืออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นพุ่นน่ะเห็นไฟส่องฟ้าอยู่ทางในพุ่นล่ะเดี๋ยวๆซูมไปมันสิเห็นบ่นอ ไฟส่องฟ้าบ่เห็นดอกกล้องผู้ขามันบ่ดียามคืนน่ะ อ่าถ้าด้วยถ้ามองด้วยตาเปล่าตรงก้อนเมฆสีขาวๆพุ่นน่ะ ก้อนเมฆสีขาวๆตรงเนี้ย เออนั่นน่ะเห็นอยู่ลำไรลำไรอยู่นั่นน่ะนี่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  ไฟส่องฟ้านั่นคือ วงปฐมนะครับปฐมบันเทิงศิลป์กำลัง เปิดม่านทำการแสดงอยู่เกาะกลางบ้านผือนะครับอ่าตำบลบ้านผืออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น บ้านผือตำบลบ้านผือบ้านเป็ดบ่บ่ฮู้ จำชื่อบ่นั่นแหละนี่นี่เห็นไฟแวบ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 อยู่นี่พี่น้องเห็นไหม ไฟแวบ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 นี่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  เนี่ยๆอยู่อยู่บนก้อนขี้ฟ้าอยู่บนก้อนเมฆนี่แหละนี่ เห็นไฟแลนเนี่ยนี่แหละตรงนั้นคือ เป็นวงประถมบันเทิงศิลป์นะครับเปิดม่านทำการแสดงมื้อนี้ก็ส่งแรงใจไปให้เด้อประถมบันเทิงศิลป์ อ่ามื้อนี้เพราะนั่นก็สิเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่พี่ละเพราะว่าเพิ่นมีการซ้อมใหญ่เนาะ ซ้อมใหญ่ระบบแสงสีเสียง จัดเต็มแล้วก็ แดนเซอร์นักร้องหมอลำแต่งหน้าแต่งตัวเหมือนแสดงจริงนะครับเหมือนกับแสดงจริงทุกอย่างมื้อนี้เนาะ ครับวันนี้เว้ยว่าสิพามาเบิ่งไฟแสงสีเพิ่นก็นั่นเปิดแต่เนาะ แสงสีเสียงอลังการมากนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นบอกว่า มีคนโพสต์บอกว่าเนาะสาวน้อยลำเพลินโชว์ เปิดวงอย่างอลังการแล้ว พอแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงสิเปิดวงนี่เพิ่นบอกว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์มีหนาวว่าซั่นว่ามีหนาว ก็สิหนาวตัวเนาะฝนตกซุมื้ออืม จะแน่สักแค่ไหนอะนะ <laughs> บ่ฮู้คือกันว่าสิแน่สักแค่ไหน เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเพิ่นเปิดไฟแสงสีมาพี่น้องเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งเด้อ เอาก่อนสิเบิ่งแสงสีเสียงลำอุลูดมาเบิ่งนะครับอันนี้รถ อีหล่าอุ๋งอิงเขามาจอดพอดีมื้อนี้สิมาซ่อมใหญ่ อืม
มาซูมทะเบียนรถอยู่
มาซุ่มทะเบียนรถติ นั่งอยู่เทิงนี่บ่คืออยู่หน้าเวทีพุ่น อืม
นี่นี่รถครับ อีหลากำลังลงมาแล้วเนาะ
อามาแล้วน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง มาแล้วน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับอืมก็มา อืมเห็นปะ คือมืดแท้ ก็เลยบ่เห็น
เออนะครับ
สวัสดีจ้าอีหล่ะ น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
อ่ามือน้อยๆเด้อครับพี่น้องเด้
เออ
ตรงนู้นไม่มี
อ
มืดแหละ
ใครแล้วลูก เขาลงไปนู่นหมดแล้ว
มือน้อยๆนะครับ
เออ
อืม นี่แหละป้ายทะเบียน บ้าน
ใครนะ
เนี่ยรถน้องอุ๋งอิงนะครับป้ายศรีสะเกษ
แปมก็อยู่นู่นข้างล่างหมด
เอาเดี๋ยวพี่น้องจ้าถ้าเกิดว่า เพิ่นเปิดขึ้นมายามใดเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งกันแล้วกันเนาะสำหรับแสงสี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้กันแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสิได้มีคลิปดีๆเบิ่งกันแล้วกันพี่น้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ